ดูแลพวกเขาเหมือนดุจญาติมิตรของพวกเรานะ แบ่งเลยแยกเลยใครประจำลำไหนเซตเลยวอเรือ1เรือ2ออฟโรด1ออฟโรด2แยกเลย แยกทีมเลย
เกียรติครับ
ครับ
มีอีกสองเคส
ครับ
พ่อแกจะไปขนข้าวเปลือกอยู่หลังวัด
ครับ เดี๋ยวเคสแรกก่อนนะเดี๋ยวก่อนนี่ ภาพรวมในวันนี้งานพื้นที่ที่ช่วยอพยพในพื้นที่บ้านโนนขวาวเนี่ยเอาเป็นอย่างนี้นะแบ่งเป็น3ทีม แบ่งเป็น3ทีมนะทีมเรือแล้วก็ออฟโรด2ทีม แบ่งเป็นอย่างนี้นะบกกับน้ำ แบ่งทีมเลยเรือ คนไปไม่ต้องเยอะลำหนึ่ง 2-3 คนลำหนึ่ง 3-4 คนอะไรเงี้ยวางเรียงไปอย่างนี้ นี่เคสของแม่เคสนี้จะอยู่บ้านอยู่หลังวัดออกไปตรงทุ่งที่น้ำลึก อันนี้เดี๋ยวเป็นเรือออกไปก่อนไอ้เคสของออฟโรดต่างๆเนี่ยตอนนี้ไฟมันถูกตัด การประชาสัมพันธ์ของชาวบ้านที่มีการติดต่อมาตอนนี้มันขาดหายไปเขายังไม่รู้ว่าทีมเราเข้ามาผู้ใหญ่บ้านอยู่กับพวกชาวบ้านที่ต้องการอพยพทีนี้เดี๋ยวเกิดมีการติดต่อเข้ามาก็เป็นการเคลื่อนตัวด้วยออฟโรด วิธีการปฏิบัติคือจากน้ำขึ้นบกน้ำไม่ต้องไปบกก็ได้นะถ้าเกิดดูแล้วไกลน้ำขึ้นบกส่งต่อให้ออฟโรด แล้วเดี๋ยวออฟโรด ส่งอีกที relay อีกทีที่ รถบรรทุกของอบต.ที่รออยู่เพื่อเข้าศูนย์อพยพ แยกกันเดี๋ยวข้อมูลมาปุ๊บออฟโรดไหนไหลได้ทำไหลได้ทำ สื่อสารมีทุกจุด รวมทั้งจุดประสานงานตรงกลางถ้ามีข้อมูลมาตรงกลางก็บอกไปนี้รับงานช่วยกันรับงานทางไหนเข้าได้ถ้าเกิดหาข้อมูลตรงนี้ถ้าเกิดใครทำข้อมูลตรงนี้ บอกเรือเข้าได้แทงอยู่ด้านนอกมีกระแสน้ำ ที่น้ำแทงอยู่ด้านนอกมีน้ำแรงวะ แรงอยู่นะครับ ดูแลนะดูแลความปลอดภัยชูชีพของผู้ประสบภัยต่างๆดูแล นะเรื่องการประชาสัมพันธ์ฝากบอกต่อด้วยว่าเพราะว่าท่านนายกอาจจะไม่ได้ไปกับเราได้ทุกที่แต่ช่วยบอกกันแล้วก็ถ้าเกิดมีสิ่งใดติดขัดก็แจ้งกลับมานะแล้วก็แยกย้ายกันทำงานแข่งกับเวลาอย่าลืมทุกสิ่งทุกอย่าง เอาชีวิตและทรัพย์สินที่สำคัญ พร้อมดูแลพวกเขาเหมือนดุจญาติมิตรของพวกเรานะ ไงแต่แม่เนี่ยของสูญเสียเยอะเยอะเยอะหน่อยให้แม่ไปลำใหญ่
ไปเอาชูชีพให้แก
เยอะหน่อย แล้วก็ แม่ เอาเฉพาะ สิ่งของ
มอเตอร์ไซค์ก็ได้
ที่สำคัญเด้อ นะดูแล้วอะไรที่พอนี่ได้ก็นี่นะครับผมอยากจะช่วยเหลือแต่บางสิ่งบางอย่างมันถ้าเกิดมันแบบว่าเอามาไม่ได้กันว่าฝืนกันไปปุ๊บมันจะเกิดอันตรายทั้งทีมแล้วก็แม่เด้อ
จ้ะ จ้ะ
นะครับได้ช่วยครับ
คุณผู้ชมครับทีมตอบโต้ภัยพิบัติมูลนิธิร่วมกตัญญูนะครับวันนี้เข้าสนับสนุนหน่วยงานท้องถิ่นตำบลดอนหันนะฮะเพื่อที่จะเข้าไปช่วยเหลือชาวบ้านอพยพผู้คนรวมถึงทรัพย์สินของชาวบ้านออกมาหลังจากที่ปริมาณน้ำในแม่น้ำชีนะครับล้นตลิ่งแล้วก็เข้าท่วมบ้านเรือนประชาชนระดับน้ำค่อนข้างที่จะสูงนะครับตอนนี้ภารกิจของพวกเขาเริ่มขึ้นแล้วเดี๋ยวเราไปติดตามภารกิจของพวกเขากันครับ คุณผู้ชมครับการเข้ามาช่วยเหลือชาวบ้าน ทีมเรือกู้ภัยร่วมกตัญญูนะครับเพราะว่ามีอุปสรรค ในการเข้าช่วยเหลือนะครับโดยเฉพาะอย่างที่เราเห็นคุณผู้ชมว่าอุปสรรคที่เกิดขึ้นนั่นคือตาข่ายของชาวบ้านนะครับที่จะมาติดใบพัดเรือนะครับเพราะฉะนั้นมันค่อนข้างที่จะเกิดผลกระทบกับเรือของกู้ภัยนะฮะแต่ว่าชาวบ้านเขาทำมาหากินก็ว่ากันไม่ได้นะฮะแต่ว่า จะบอกให้รู้ว่ามันคือเกิดผลกระทบกับชาว กู้ภัยนะฮะ อ๋อเป็นซาเล้ง คุณป้านำเอาซาเล้งออกไปไม่ทันนะครับ คุณป้า
จ้ะ
ซาเล้งนี่มันสำคัญกับเรายังไงอ่ะ
ได้ ขนของ
คุณป้าทำอาชีพอะไร
ทำสวนจ้ะ
ทำสวน
จ้ะ
ซาเล้งคันนี้เป็นซาเล้งที่เราไว้ขนของไปสวนไปนาไปไร่เนาะ คือถ้าขาดมันไปแล้วก็แย่
แย่
ตอนนี้คิดว่ามันจะเสียหรือยัง
ยังจ้ะมันเพิ่งท่วม
คุณผู้ชมครับทีมตอบโต้ภัยพิบัติมูลนิธิร่วมกตัญญูนะครับพยายามที่จะนำมอเตอร์ไซค์พ่วงข้างคันนี้ ออกไปให้กับชาวบ้านนะครับหลังจากที่ได้รับการร้องขอว่าขอหน่อยเถอะมาช่วยเขาหน่อยมาเอามอเตอร์ไซค์ของเขาออกไปหน่อยนะครับน้ำเพิ่งจะขึ้นมาเมื่อวานตอนเย็นนะครับค่อนข้างที่จะเร็วมากระดับน้ำในจุดนี้ประมาณ 1.50 เมตรครับแต่ว่าชาวบ้านก็ไม่สามารถที่จะ เอามอเตอร์ไซค์ออกไปได้ทันนะครับผู้ชมครับไปดูภารกิจของพวกเขานะครับว่าจะสำเร็จหรือไม่ครับ
ไปเลยลึกแล้ว
คุณผู้ชมครับภารกิจยังเหลืออีกหนึ่งภารกิจนะฮะก็คือเข้าไปช่วยคุณตาขนย้ายข้าวเปลือกออกไปนะฮะข้าวเปลือกตัวนี้อยู่ในยุ้งข้าวนะครับ ข้าวเปลือกต้องบอกว่าสำคัญกับชาวไร่ชาวนาสำคัญกับชาวบ้านนะครับเพราะว่า จะต้องใช้กินนะฮะหรือว่าบางครั้งถ้าไม่มีเงินส่วนใหญ่เขาก็จะนำไปขายเพื่อแลกเงินเอามาจุนเจือครอบครัวนะฮะแต่ว่าครั้งนี้ ไม่รู้ว่าจะทันหรือไม่นะครับเพราะระดับน้ำเพิ่มสูงขึ้นเรื่อยๆไปลุ้นนะครับว่าเราจะ เข้าไปเอาข้าวเปลือกของคุณตาทันหรือไม่น้ำจะท่วมก่อนหรือเปล่าแต่ภารกิจหนึ่งที่สำเร็จแล้วก็คือภารกิจของคุณป้านงเยา นะฮะนั่งยิ้มอยู่บนมอเตอร์ไซค์นะครับเพราะตอนนี้ได้มอเตอร์ไซค์มาแล้วนะฮะ ติดตามกันต่อไปครับคุณผู้ชมครับ ท่านนายกครับสถานการณ์ในพื้นที่ของตำบลเราตอนนี้เป็นยังไงบ้างอะฮะ
ตอนนี้ น้ำท่วม 6 หมู่บ้านนะครับ จำนวน 1,450 ครอบครัวในเบื้องต้นนะครับเมื่อวานก็ได้รับการประสานในบ้านนนตุ่นหมู่ที่ 7 ก็เพิ่มอีก 1 หมู่บ้านจำนวน 100 ครอบครัวเป็นเสียหายทั้งสิ้น 7 หมู่บ้านจาก 15 หมู่บ้านทั้งตำบลนะครับ
น้ำที่ท่วมชุมชนขณะนี้เป็นน้ำจากที่ไหนฮะ
ไปตามหนองก็ได้
น้ำตอนนี้ตำบลนนหันเนี่ยอยู่ในระหว่างกึ่งกลางน้ำส่วนหนึ่งเนี่ยมาจากชัยภูมินะครับ ในขณะนี้ที่ ไหลลงมาสมทบ 2 ก็คือมวลน้ำจากเขื่อนอุบลรัตน์จังหวัดขอนแก่นนะครับไหลตามลำน้ำพองเพื่อระบายสู่ลำน้ำชีนะครับเพราะฉะนั้นมวลน้ำในสองที่เนี่ยก็จะดันหนุนกันขึ้นมานะครับทำให้ตำบลนนหันซึ่งอยู่ในบริเวณกึ่งกลางของกลางลำน้ำเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะมีผลกระทบเพราะน้ำที่จะระบายไหลลงน้ำชีเพื่อจะลงน้ำมูลที่จังหวัดอุบลเนี่ยก็ ค่อนข้างจะไหลช้านะครับเพราะทาง ยโสธรอุบลเนี่ยก็ท่วมหนักเหมือนกันนะครับ
ก็ตอนนี้ทางบ้านส่วนใหญ่อพยพไปบ้างหรือยังครับตอนนี้
ตอนนี้ เมื่อ2 วันที่แล้วเนี่ยทางมูลนิธิร่วมกตัญญูก็ได้มาอพยพจำนวน4หลังคาเรือนนะครับในบ้านเหล่านกชุมหมู่ที่ 4 และหมู่ที่ 12 นะครับ ตอนนี้บ้านนนขวาวเนี่ยวันนี้ก็คาดว่าจะอพยพประมาณ10 ถึง 20 ครัวเรือนด้วยกันนะครับ
ซ้ายขวา เปล่า เป็นไงป้า
ภูมิใจภูมิใจค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับโชคดีเด้อป้า
ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับ คุณผู้ชมครับตอนนี้ทีมตอบโต้ภัยพิบัติมูลนิธิร่วมกตัญญูเข้ามาที่บ้านอีกหลังหนึ่งนะครับมีภารกิจ ที่จะขนย้ายเครื่องสีข้าวนะฮะ แล้วก็มีข้าวเปลือกด้วย นี่คือเครื่องที่จะเคลื่อนย้ายเป็นเครื่องทางการเกษตรนะครับเป็นเครื่องสีข้าวเดี๋ยวเราจะนำออกไปให้กับชาวบ้านครับ
นี่แหละไม่ต้องมา
ปกติน้ำมันเคยขึ้นถึงขนาดนี้ไหม
ไม่ครับไม่เคยขึ้นถึงขนาดนี้ปีนี้มันมากกว่าปีกายนี้ ปีกายนี้อยู่โน่นอยู่ริมโน่น
เป็นไงมีเบรกพร้อมเรือผมอ่ะ
นั่นปลาไหล
นะครับ บ้านหลังนี้มีผู้ป่วยที่ต้องนั่งวีลแชร์ครับ แต่ว่าน้ำกำลังจะท่วมเข้าไปในตัวบ้าน ไม่สามารถที่จะอาศัยอยู่ได้แล้วนะครับ
อะไรงั้นแหละ
นะฮะสิ่งไหนที่ทาง ร่วมกตัญญูเราสามารถช่วยชาวบ้านได้ ก็พร้อมที่จะทำตามคำร้องขอนะครับไม่ว่าจะเป็นคนสัตว์เลี้ยง สิ่งของต่างๆที่พวกเราสามารถช่วยได้ เราก็จะช่วยประชาชน อย่างเต็มที่ครับ
ไปสุดหล่อขึ้นไปก่อนเลย
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
เอ๊ะ